นิเคอิบายครับวันที่ยี่สิบสองครับเมื่อเช้านี้ก็เป็นที่น่าเสียดายครับ เลขที่ให้ไป ดีดก่อนเวลาครับ นาทีที่ยี่สิบแปดนาทีที่ยี่สิบเก้าครับ ตัวที่ให้ไปเมื่อเช้ามาสามตัวตรงครับ แต่ดีด ปิดหายครับห้าไปอยู่หลังครับ ไม่หนำซ้ำนิเคอิไปออกห่างเสียงครับ ก็มาดูช่วงบ่ายครับช่วงบ่ายเอาตรงนี้ไปคำนวณครับจับเลขที่ตรงนี้ครับ จับจากกราฟเริ่มต้นบ่ายครับ จบตรงไหนจบตรงนั้น หุ้นมีโอกาสลงลบนะครับ ดูแล้วบ่ายน่าจะปิดที่ลบนะครับ เพราะว่าแนวโน้ม ดูจากกราฟลงลบแน่นอนครับ ตัวที่คำนวณได้ครับจะเหมือนตัวเมื่อเช้าเลย เมื่อเช้า เจ็ดห้าหก บ่ายมาเจ็ดแปดหก หนึ่งเจ็ดเก้า เลขจะขึ้นสูงตามที่คำนวณไหม นะครับ ช่วงบ่ายคำนวณได้ตามนี้ครับ แต่จะลบหรือบวกนะครับท่านต้องดูเอาเองนะครับ ตรงนี้ไม่สามารถบอกล่วงหน้าได้ ตัวที่ให้จับ แปดกับเจ็ดครับ ในบ่ายนี้ เจ็ดเป็นตัวหลักครับ จับคู่ได้เลย ตามตัวเลขที่มีอยู่ครับเหมือนเดิมครับ ตัวจับคำนวณบ่ายครับแอดไม่ได้เอาตัวเปิดบ่ายเหมือนคนอื่นมาคำนวณนะครับ แอดเอาตัวเปิดจากกราฟเคยเอาตัวเปิดบ่ายมาคำนวณแล้วมันไม่เข้าครับ ดังที่เห็นนะครับที่แอดทำให้ดูหลายๆคลิปครับ ก็ลองดูครับ แนวทางในบ่ายนี้ท่านชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ แอดก็ฝากไว้เป็นแนวทางครับ สำหรับบ่ายนี้เลขจะขึ้นสูงเหมือนตัวคำนวณไหมครับ เจ็ดแปดเก้า หกเจ็ดแปดเก้านี่จะมีมาไหมนะครับจะขึ้นสูงเหมือนตัวคำนวณไหม รูดเจ็ดกับแปดครับ จับเจ็ดครับ บวกเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้าแล้วก็จับแปด แปดหนึ่ง แปดหก แปดเจ็ด แปดเก้าตามนี้ครับ ท่านชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ฝากไว้เป็นแนวทางครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยครับ ทำคลิปนอกสถานที่นะครับอาจมีเสียงรบกวนภายนอก ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ขอบคุณมากครับ ดูคลิปจบครับขอคนละหนึ่งไลค์ครับขอบพระคุณอย่างสูงครับขอให้ท่านโชคดีครับ